เนวิลด่ายับ คาเซมิโร่ แรชฟอร์ด เหตุออกทริปช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าไม่รู้เวลาเอาซะเลยสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดกับคาเซมิโร่ 2 นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังทั้งคู่ใช้เวลาช่วงเบรกเกมทีมชาติ บินข้ามทวีปไปท่องเที่ยว ทั้งที่ควรจะอยู่พักผ่อนเพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษกับคาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิล เป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดกลุ่มที่ไม่ถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมา แต่แทนที่จะอยู่ในเมืองผู้ดีเตรียมตัวลงเล่นให้สโมสรในแมตช์หน้า ทั้งสองกลับออกเดินทางไปพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกา ในรายของแรชฟอร์ดเจ้าตัวเดินทางไปดูเกมบาสเกตบอล NBA เมื่อคืนวันจันทร์ซึ่งนิวยอร์กนิกส์ลงสนามดวลกับบรุกลินเน็ตที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นและโพสต์ภาพขณะอยู่ในสนามกับพรรคพวก จากกรณีดังกล่าวส่งผลให้แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงตำหนิ พร้อมทั้งถามหาความเป็นมืออาชีพจาก2ดาวเตะทัพปีศาจแดง โดยเปิดเผยว่า ความเป็นมืออาชีพคือการดูแลตัวเองและทำให้แน่ใจว่าพร้อมที่สุดสำหรับการซ้อมครั้งต่อไปมาคัสแรชฟอร์ดต้องพักใจ เขาออกเดินทางไกลกับเพื่อนๆและคุณต้องพูดถึงตัวเลือกในการเดินทาง คุณบินไปไกลช่วงเวลาต่างกันอย่างมหาศาล มันจะทำให้คุณอ่อนล้าจากการบินนาน 12 ชั่วโมงหรือเปล่า คาเซมิโร่น่าจะหนักกว่าแรชฟอร์ดหากผมมีอายุเกิน 30 ปี และผมต้องดูแลตัวเอง เขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 ครั้ง เขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง แต่หากคุณบินไปที่บราซิลนาน 10 วัน เราคงต้องบอกว่าเขาอาจจะต้องกระเสือกกระสนในเกมสุดสัปดาห์นี้ เพราะเขาไปไกลมาก คาเซมิโร่และแรชฟอร์ดมองว่ามันเป็นช่วงเบรกเกมทีมชาติ แต่หากคุณพูดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพ และต้องเตรียมตัวซ้อม มันย่อมไม่ใช่การเดินทางที่ดีที่สุด ผมไม่ต้องการซ้ำเติมแรชฟอร์ดและคาเซมิโร่ที่เดินทางไปอเมริกา แต่สิ่งที่ผมถามคือหากคุณมีเวลาพัก 4 วัน การบินไปพอร์ตแลนด์ 12 ชั่วโมง และมันมีเวลาที่แตกต่างกัน 8 ชั่วโมง คุณจะอ่อนล้าแบบสุดๆ พวกเขาบินไปพอร์ตแลนด์และผมกำลังถามถึงความเป็นมืออาชีพ คุณกำลังเล่นได้แย่ ทีมของคุณแพ้ คุณอยู่อันดับที่ 13 ของลีก และผู้จัดการทีมคนใหม่ย้ายมา คุณควรเลือกเดินทางเพื่อชาร์จแบตเตอรี่อย่างนั้นหรือ มันไม่ใช่ทริปที่ชาร์จแบต มันไม่ถูกต้อง โดยซีซั่นนี้แรชฟอร์ดลงสนามไปทั้ง 48 นัด ยิงไป 4 ประตูรวมทุกรายการ แถมเป็นการยิงในเกมลีกเพียงประตูเดียวเท่านั้น ขณะที่คาเซมิโร่ลงเล่นไปแล้ว 16 นัด ยิงไป 3 ประตูจากทุกรายการ สำหรับทัพปีศาจแดงลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 11 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ 4 มีอยู่ 15 แต้ม หลังอันดับ 13 ของตารางคะแนน โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประเดิมสนามใช้งานรูเบน อาโมริมคุมทีมเกมแรกอย่างเป็นทางการ ด้วยการพาทัพปีศาจแดงบุกเยือนอิปสวิชในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ